เดี๋ยวป้าติดได้ขึ้นกินน้ำ
อืม
ตัวเล็กอยู่
น้ำ
น้ำ
สะอาด
สะอาด กินน้ำแล้ววันเนี่ยลูกกลัว
<laughs> ไม่เป็นไรเรียนรู้
ไหน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ยังไงนะ
ลงใหม่เนาะ ลงใหม่ก็ลงใหม่นะลูก
ลงใหม่เนาะ
พยายามจะขึ้นพยายามจะขึ้นเตะขาสั้น
อ่า อืด
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอง
ไม่เป็นไร พูดปลอบใจตัวเองตลอดเลยเนาะ
นับก่อนวันทูที่ วันทู ที่ วันทูที่ ไปเอง พอแล้วมั้ง พอละวันไหนพอละ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็น
ไม่เป็นไรแหละเป็นอย่างนี้แหละหนู คนอื่นเหนื่อยแต่หนูก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนี่แหละ
ป้าเมื่อย ป้าเมื่อย
ป้าก็เหนื่อยลูกพอแล้ว
ป้าจะเป็นลม
ป้าเอาน้ำให้ป้ากิน
ไปไปพอละ
เดี๋ยวน้าขึ้นไปเอาน้ำมาให้
รับนี้ ได้แล้วลูก
เพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะ
พอละพอละ